สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเจ้า เป็นไงบ้างคะพี่พี่เพื่อนๆทุกท่าน ฝนตกเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ หลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติน้ำท่วม โอ้ย เห็นบรรยากาศแล้วตีเองก็บอกได้เลยว่าสุดหดหู่หัวใจนะคะ แล้วก็บีบหัวใจมากๆ ได้เห็นบรรยากาศน้ำท่วมและการช่วยเหลือของพี่น้องชาวไทย ทั้งน้ำท่วมไทย ทั้งน้ำท่วมลาว โอ้ย เห็นแล้วก็น้ำตาจะไหลนะคะ พูดมานะคะ แต่ว่าวันนี้ตีก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศอยู่ที่นี่ค่ะ ที่นี่คือบ้านเมืองแพร่นะคะ ตำบลนาแห้ว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ที่นี่คือด่านชายแดนไทยลาวนะคะ ฝั่งนู้นก็บ้านเมืองแพร่นะคะ แต่ว่าน่าจะขึ้นกับแขวงไชยบุรีนะคะ บรรยากาศก็ที่เห็นฝนตกปรอยๆเนาะ แล้วก็สะพานที่เคยเดินข้ามผ่านนะคะ ตอนที่ตีมารีวิวเมื่อตอนก่อนสงกรานต์นะคะ ยังมีสะพานอยู่ บัดทีนี้ตีมาสุดที่ตีมางานผีตาโขนนะคะ เพิ่นก็สะพานก็ได้พังไปแล้ว เนื่องจากกระแสน้ำมันแรงมากเลยนะคะ ก็ได้พัดพาสะพานพังไปแล้วนะคะ ถึงสะพานจะพังนะคะ แต่จิตใจคนไทยลาวยังเป็นหัวใจเดียวกัน ก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่นะคะ ทุกคน โดยเฉพาะวันพระนะคะ เพิ่นจะจุดนี้นะคะ เพิ่นจะให้ข้ามเฉพาะวันพระเท่านั้นนะคะ พระ 8 ค่ำ เพิ่นเรียกว่าศีล 8 ค่ำกับศีล 15 ค่ำเนาะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ใครจะมาเล่นมาทางฝั่งไทยจะข้ามไปฝั่งลาว และทางฝั่งลาวจะข้ามมาฝั่งไทยก็มาให้ถูกวันพระนะคะ ทุกคน นั่นแหละค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่มีสะพานให้เดินข้ามผ่านแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีเรือแพนะคะ เพิ่นจะขึง เพิ่นเรียกว่าขึงเชือกไว้หรือเปล่าเนาะ นั่นแหละค่ะ ดึงแพนี่ข้ามเอานะคะ ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะทำแบบนี้เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนาะ ด่านชายแดนไทยลาวจุดนี้นะคะ จะเป็นจุดที่เพิ่นเรียกว่าแม่น้ำเหือนเนาะทุกคน แม่น้ำเหือดนั่นแหละค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ ฝั่งโน้นที่เห็นนะก็จะเป็นร้านค้าทางฝั่งลาวนะคะ จะเป็นบ้านเมืองแพร่เหมือนกัน หมู่บ้านเดียวแต่แบ่งออกเป็นสองแผ่นดินอย่างที่ตีบอกเลยเนาะ นี่แหละค่ะ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่ชายแดนไทยลาว หรือเพิ่นเรียกว่าด่านผ่อนปรนนะคะ ใช้เฉพาะบุคคลหรือว่าผู้คนที่อยู่ในท้องถิ่นนี้ก็แล้วกันเนาะ ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะไปมาหาสู่กัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพิ่นก็มีแบบเพิ่นเรียกว่าใด หมู่บ้านเดียวนะคะ ฝั่งนี้ก็บ้านเมืองแพร่ ฝั่งโน้นก็บ้านเมืองแพร่ คือหมู่บ้านเดียวเพียงแค่คั่นแค่คลองน้ำ หรือว่าแบ่งออกเป็นสองประเทศนะคะ สองประเทศก็คือเป็น เพิ่นเรียกว่าปู่ย่าตายายคนเดียวกันเลยค่ะ พี่อยู่ทางนี้ น้องอยู่ทางโน้น น้องอยู่ทางโน้น พี่อยู่ทางนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ เพิ่นก็มีการติดต่อสื่อสารแล้วก็ไปมาหาสู่กันอย่างเงี้ยค่ะ โดยการใช้แค่เดินข้ามบางคนก็ถ้าน้ำไม่ลึกก็น่าจะเดินข้ามเนาะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านแต่ว่าเพื่อนก็ต้องการที่จะข้ามก็ต้องมาแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะทั้งสองกำสองฝ่ายไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าจะเดินข้ามได้นะคะนั่นแหละค่ะเพื่อนก็จะมีจุดให้ข้ามอยู่นะคะอันนี้จะเป็นคลองน้ำหรือว่าเรียกว่าแม่น้ำก็แล้วกันเนาะที่ไหลผ่านลงมานะคะโอ้ยบอกได้เลยว่าจุดนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าไทยกับลาวนะคะ หมู่บ้านเดียวกันนะคะแต่การดูแลแต่การพัฒนาก็แตกต่างกันนะคะถ้าพูดถึงแล้วก็มีการพูดถึงว่าไทยกับลาวก็แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการปกครองไม่ว่าจะเป็นทางด้านหลายๆด้านเนาะที่มีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการพัฒนานะคะโดยเฉพาะถนนหนทางนะคะที่แตกต่างกันมากเลยนะคะอยู่ทางไทยบอกได้เลยนะคะถนนหนทางทางขึ้นป่าทางเข้าป่าทางขึ้นเขานะคะล้วนแล้วแต่เป็นทางลาดยางหรือว่าทางตัดผ่านหมู่บ้านชนบทอะไรเงี้ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นทางลาดยางทั้งนั้นนะคะดูพื้นที่หรือว่าตามเขตหมู่บ้านชนบทหรือว่าแม้กระทั่งการดูแลการเข้าถึงและการช่วยเหลือซึ่งเราก็สามารถเห็นใน ภาพต่างๆที่ถ่ายทอดออกบรรยากาศอย่างเช่นช่วงน้ำท่วมเนาะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน FC ทุกท่านเนาะทางฝั่งลาวว่ามีการพัฒนาไหมก็มีการพัฒนาเหมือนกันนะคะแต่ว่าการพัฒนาของเพื่อนก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะคะเพราะว่าตามเขตหมู่บ้านชนบทนะคะส่วนใหญ่ก็ยังเป็นทาง ที่เพื่อนเรียกว่าทางลูกรังทางดินแดงนั่นแหละค่ะเนาะนั่นแหละค่ะเพื่อนก็พัฒนาเหมือนกันนะคะเพื่อนก็พัฒนาไปเรื่อยๆตามกำลังที่เพื่อนมีเนาะส่วนทางฝั่งไทยเดี๋ยวนี้บอกได้เลยทางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นทางคอนกรีตและลาดยางนะคะทางขึ้นเขาเข้าป่าอย่างเงี้ยถ้าจะพูดถึงว่าทางลูกรังมีไหมหาดูได้ยากมากเลยนะคะอยู่ที่เมืองไทยนะคะ นี่คือการข้ามของเพื่อนนะคะเพื่อนจะใช้เรือแพข้ามแบบนี้นะคะทุกคนจะเพื่อนเรียกว่ายืนบนเรือแพแล้วก็ดึงเชือกนะคะขึงข้ามมานะคะนี่แหละค่ะอันนี้คือ ภาพที่ตีนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้เห็นกันนะคะนี่คือบรรยากาศอยู่ที่ด่านพรมแดนเพื่อนเรียกว่าชายแดนก็แล้วกันชายแดนไทยลาวบ้านเมืองแพร่ นะคะตำบล นาแห้ว อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะคะที่นี่คือด่านจังหวัดเลยนะคะแต่ช่วงนี้น้ำ ฝนตกนะคะน้ำป่าอาจจะเยอะน้ำก็ค่อนข้างที่มีกระแสแรงมากเลยนะคะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะในการเดินทางแต่ละพื้นที่ก็ให้ศึกษาดูให้ดีนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะช่วงนี้ฝนตกอาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำป่าหรือว่าฝนตกอาจจะ ทำให้ถนนหนทาง ลื่นอะไรขับรถต้องระมัดระวังด้วยนะคะนี่แหละค่ะนี่คือบรรยากาศอยู่ที่ด่านพรมแดนไทยลาวนะคะบ้านเมืองแพร่นี่แหละค่ะก็จะมีนักท่องเที่ยวฝนก็ตกบ่อยๆแบบนี้แหละค่ะบรรยากาศก็ดังที่เห็นเนาะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะเพื่อนก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะนาแห้วตำบลนาแห้วนะคะจุดที่ทางนี้ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากด่านกับบรรยากาศยามเย็นนะคะโอ้ยบรรยากาศสร้างแตกต่างกันมากๆนะคะทุกคนนี่แหละค่ะอยู่ใกล้กันแค่เอื้อมนะคะมองเห็นหน้ากันเอื้อนใส่กันแต่ดูการพัฒนาที่แตกต่างกันนะคะอันนี้คือเรื่องความจริงนี่คือเรื่องจริงถนนเส้นนี้เป็นถนนที่บอกได้เลยว่าเป็นถนนเพิ่นเรียกว่าออกสู่อำเภอด่านซ้ายเนาะจะผ่านภูเขาภูเขาแบบเรียกว่าภูเขาที่ชันมากๆอย่างเช่นผ่านเพิ่นเรียกว่าภูเก้าง่อมเนี่ยค่ะมีจุดชมวิวหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำเลยนะคะสายเที่ยวโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเพิ่นส่วนใหญ่เนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็จะใช้มอเตอร์ไซค์นะคะในการขับรถท่องเที่ยวเที่ยวชมบรรยากาศสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะสายธรรมชาตินะคะใครที่ชอบธรรมชาติสวยๆงามๆแนะนำมาทางนี้เลยนะคะแล้วก็วิถีชีวิตบ้านๆผู้คนน่ารักมีน้ำใจนะคะดูนะคะขนาดฝนตกนะคะบรรยากาศค่อนข้างดีมากๆนะแสงแดดอ่อนๆกับต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวขจีอุดมสมบูรณ์นะคะโอ้บอกได้เลยนะคะหน้านี้เห็นเพื่อนไปเอาหน่อไม้หักหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ก็เยอะเหมือนกันนะตีเห็นเพื่อนเอามาลงไว้อะค่ะทุกคนลงไปถามเพื่อนเพื่อนก็ขายบ้างถุงละ 3 40 50 บาทนะคะถุง30 บาทนี่แค่ถุงละโลถุงหน่อไม้เป็นนางงามงามนะคะแถวมาที่นี่นะคะผลหมากรากไม้ก็เยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่ากล้วยนะคะกล้วยนี่เยอะมากนะคะแล้วก็แก้วมังกรหรือว่าจะเป็นข้าวโพดฝักเล็กๆอะค่ะทุกคนเนาะและนี่คือถนนที่มุ่งหน้าสู่อำเภอด่านซ้ายนะคะหรือว่าเราจะออกคูเรือนะคะคูเรือก็จะมุ่งหน้าออกวังสะพุงนู่นแหละค่ะทุกคนออกชุมแพไปได้หลายทางแล้วค่ะหรือเราจะออกไปทางเพชรบูรณ์นะคะถ้าไปถึงเพชรบูรณ์แล้วก็ถ้าเราไปก็จะไปพิษณุโลกก็ได้นะคะหรือว่าเราจะกลับไปทางผ่านอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวอย่างนี้ค่ะก็มีแต่ธรรมชาติสวยๆงามๆและความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้นะคะนี่แหละค่ะนี่คือถนนหมู่บ้านชนบทหรือว่าถนนขึ้นเขาอยู่ที่เมืองไทยสายนี้บอกได้เลยวิวธรรมชาติสวยมากนะคะภูเขาป่าไม้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรียกว่า พืชการเกษตรก็แล้วกันเนาะ พืชการเกษตรหรือว่าป่า เพิ่นเรียกว่าป่าอะไรอีก ป่ายางที่อยู่นำภูเขานะคะทุกคน โอ้ย ภาพขาลงนี่สวยกว่าขาขึ้นอีกนะ แล้วก็ถนนก็ค่อนข้างจะชันนะคะ หน้าฝนอย่างนี้ขับรถต้องระมัดระวัง ที่สำคัญนะคะ ถนนเส้นนี้เพิ่นกำลังปรับปรุงอยู่ค่ะทุกคน ปรับปรุงแก้ไขค่ะ ขยายทางแล้วก็กับปรับปรุงพื้นที่ให้เหมาะสมสวยงามยิ่งกว่าเดิม อุ้ย คนไหนที่อยากจะมาเที่ยวหรือว่าคนเขาเรียกว่าอะไร นักท่องเที่ยวที่ชอบขับรถเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ ถ่ายทอดบรรยากาศดีๆ ชิลๆ ขับรถชิลๆ สวยๆ งามๆ บรรยากาศแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือทางแยกนะคะ ทางแยก ทางที่เป็นหอมเข้ามาเรื่อยๆ ทุกคน ก็คือเข้ามารั้วเข้ามารั้วสวน หรือว่าแยกเข้าหมู่บ้านนะ ตามเขตภูสูงเงี้ย เพิ่นก็ เพิ่นเรียกว่าอะไรอะ ลาดคอนกรีตแบบนี้นะคะทุกคน เสาฟืนเสาไฟก็เข้ามาถึงนะคะ โอ้ย บรรยากาศนะคะ มีที่อยู่ตรงนี้คงจะดีมากๆ ตื่นเช้ามา แบบเรียกว่าอะไร สูดอากาศดีๆ เสียงนก เสียงหนู เสียงนั่นร้องเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ กับบรรยากาศสวยๆ งามๆ แบบนี้ กับทะเลหมอกตอนเช้าๆ อย่างเงี้ย โอ้ย ถือว่าตื่นมานี่สุขภาพกายสุขภาพจิตนี่คงจะดีมากๆ เลยนะคะทุกคนเนาะ นี่แหละค่ะ แต่ว่าตีก็ขอชื่นชมนะในการทำการเกษตรของเพิ่น ดูภูเขานะคะ ภูเขาชันมากๆ แต่เพิ่นก็ทำการเกษตร ปลูกพืชการเกษตร ปลูกกล้วย ปลูกมัน ปลูก เพิ่นเรียกว่าอะไร ปลูกอะไรอีก ปลูกแก้วมังกร อย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ ตามสันภูสันเขา ตีบอกได้เลย ตีเองอะ แต่เดินเฉยๆ นะคะ ก็เหนื่อยแล้ว นี่เพิ่นทั้งปลูก เพิ่นเรียกว่าปลูกสับปะรดหรือว่าบักนัดและแก้วมังกรตามสันเขานี่ เวลาเก็บอย่างเงี้ย เพิ่นก็ใส่ตะกร้าเป้เอาหรือเปล่า หรือว่าเพิ่นทำ เพิ่นมีวิธีการยังไงในการเอา เพิ่นเรียกว่าบรรทุกของขึ้นมาได้นะคะทุกคน อย่างเช่นการเก็บข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวโพดก็ตามสันเขา แล้วก็สันที่ชันมากด้วยนะคะทุกคน เดินแต่ตัวก็เหนื่อยแล้ว เดินแต่ตัวก็จะแทบเอาตัวไม่รอด แต่นี่ตีก็ขอชื่นชมนะคะ เพิ่นนี่บอกได้เลยนะคะ ถ้าไม่เก่งจริงทำไม่ได้จริงๆ นะ ในการทำไร่ทำนา ทำรั้วทำสวนในบนภูเขาเนี่ยค่ะ โอเคนะคะทุกคน มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ก่อนจบคลิปก็ขอฝากส่งกำลังใจถึงพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมนะคะ สู้ๆ ไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจ